เอาสรุปมาตรการสงกรานต์ปีนี้นะครับทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้บ้าง รินรถพรมทำได้ครับห้ามสาดครับห้ามปะแป้งแล้วก็ห้ามปาร์ตี้โฟมรายละเอียดอย่างอื่นที่ถามเข้ามานะครับสามารถเดินทางได้ไหมโอ้โหคุณสามารถเดินทางได้นะครับจะกลับบ้านจะไปเที่ยวจะจะเดินทางข้ามจังหวัดไปได้หมดนะครับแต่ขอความร่วมมือฮะสวมหน้ากากนะครับและที่สำคัญครับถ้ากลับไปบ้านแล้วนะกลับไปบ้านแล้วสิ่งสำคัญคือก่อนเดินทางคุณควรต้องตรวจ เอ ที เค ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคุณพ่อคุณแม่หรือคนที่คุณรักนะครับเพราะว่าคนอยู่บ้านเนาะภูมิต้านทานอ่อนนะครับ ตรวจ เอ ที เค ก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงปลอดภัยแล้วเดินทางได้ระมัดระวังตัวเองสวมแมสป้องกันตัวเองฮะมีเจลแอลกอฮอล์ก็ล้างมือบ่อยๆนะครับพอไปถึงบ้านแล้ว ไม่ควรกอดครับไม่ควรหอมแก้มครับแล้วอยู่ที่บ้านเว้นระยะห่างครับที่สำคัญเขาขอความร่วมมือว่าหลีกเลี่ยงงานสังสรรค์ ซึ่งมันจะได้เลยสำหรับคนไทยนะฮะ ทีนี้พอกลับบ้านไปแล้วเนี่ยกิจกรรมแบบไหนในการเล่นน้ำสงกรานต์ที่มันสามารถทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ในบ้านเราก่อนถ้าในบ้านเนี่ยรดน้ำดำหัวสามารถทำได้นะครับแต่ว่า ใส่แมสหน่อยก็ดีนะครับเพื่อความสบายใจของทุกคนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับพอใส่แมสเสร็จปั๊บเอ๊ะลูกๆหลานๆจะเอาถังน้ำ ไปสาดคนหน้าบ้านอันนี้เนี่ย ต้องให้ในพื้นที่เป็นคนพิจารณานะครับว่าสามารถทำได้หรือสามารถทำไม่ได้นะครับในระดับหมู่บ้านหรือระดับชุมชนเองนะครับที่เป็นการจัดงานเล็กๆก็ขอให้แจ้งไปยังพื้นที่เขานะครับว่าเราจะมีการจัดงานเล็กๆแบบนี้แต่ถ้าเป็นการจัดงานระดับจังหวัดจัดงานใหญ่ๆต้องมีการขออนุญาตนะครับ ต้องขออนุญาตก่อนและที่สำคัญก็คือว่าภายในงานเนี่ยก็จะต้องมีมาตรการออกมานะครับ มิฉะนั้นแล้วงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำปีหรือนู่นหรือนี่หรือแห่อะไรอย่างเงี้ย ทำได้แต่อยู่ที่ดุลพินิจของคณะกรรมการโรคติดต่อแต่ละจังหวัดนะครับว่าจะอนุญาตให้ทำหรือเปล่านะครับ อ่ะกะจะยก ยกถังน้ำขึ้นรถ ยกถังน้ำขึ้นรถไปสาด ไม่น่าจะได้นะครับ อ่ะพอสงกรานต์เสร็จแล้วนะครับจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพมหานคร ย้ำครับว่าตรวจ เอ ที เค ก่อนกลับมาแล้วเวลากลับมาเสร็จปั๊บ ก็ตรวจ เอ ที เค ซ้ำด้วยนะครับเพราะตัวเลขหลังสงกรานต์หลายคนกังวลว่า มันจะทะยานมากกว่านี้แน่นอนฮะ